สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับแม่อิ๋วอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่อิ๋วพามาดูต้นวาสนาค่ะ วาสนานี้เป็นต้นไม้มงคลนะคะ เสริมดวง เพิ่มโชคลาภ แล้วก็มีความเชื่อว่าปลูกไว้ชีวิตจะราบรื่นนะคะ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับประจำบ้าน นอกจากนี้คนไทยโบราณยังมีความเชื่อว่าการปลูกต้นวาสนา ถ้าเราดูแลอย่างดีจนต้นวาสนาออกดอก จะทำให้ครอบครัวนั้นได้รับโชคลาภค่ะ ต้นวาสนาจัดเป็นไม้มงคลที่ขึ้นชื่ออีกต้นหนึ่งนะคะ อีกทั้งชื่อต้นไม้ยังเป็นมงคลด้วย จึงเป็นต้นไม้ยอดนิยมที่ใครๆต่างนิยมปลูกค่ะ เพื่อเสริมโชคลาภจัดเป็นไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งที่ช่วยดูดสารพิษด้วยนะคะ ภายในอาคารดูดสารจำพวกฟอร์มาลดีไฮด์ได้มีประสิทธิภาพ มีถิ่นกำเนิดจากประเทศเอธิโอเปีย ไนจีเรีย กินี นิยมปลูกพันธุ์ราชินีและพันธุ์อธิษฐานนะคะ มาดูลักษณะต้นวาสนานะคะ ต้นวาสนาเป็นต้นไม้ขนาดเล็กถึงขนาดกลางนะคะ สูงประมาณ 4-10 เมตร ลำต้นกลม ต้นตรง ไม่มีกิ่งก้าน ลำต้นเป็นข้อถี่ ผิวเปลือกสีน้ำตาลนะคะ ใบเป็นใบเดี่ยว แตกออกจากลำต้น ส่วนยอดเรียงซ้อนกัน เวียนรอบลำต้น เป็นรูปวงกลม มีลักษณะใบเรียวยาว ปลายใบแหลม ขอบใบเรียบ ผิวใบเกลี้ยง เป็นมันสีเขียว ตัวใบโค้งงอ ขนาดความกว้างของใบประมาณ 3-6 เซนติเมตร ยาว 20-40 เซนติเมตรนะคะสำหรับดอกจะออกเป็นช่อตรงกลางยอดของลำต้น ช่อดอกมีขนาดใหญ่ เป็นรูปทรงกลม ช่อดอกยาว ดอกมีขนาดเล็ก อยู่รวมกันเป็นกลุ่ม ดอกมีสีขาวหรือสีเหลืองอ่อนนะคะ สำหรับการขยายพันธุ์นะคะ จะนิยมขยายพันธุ์โดยการปักชำนะคะ โดยการนำลำต้นมาตัดเป็นท่อนๆ ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ แล้วก็นำไปปักชำค่ะ สำหรับการออกดอกนี้ดอกของต้นวาสนานี้ จะออกในช่วงที่มีอากาศหนาวนะคะ ถ้าหน้าร้อนนี่แทบจะไม่ออกเลยนะคะ ไม่มีออกนะคะ บ้านแม่อิ๋วนี่ปลูกทั้งหมด 4 ต้นนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนี้เคยออกดอกมาแล้ว 1 ครั้งค่ะ ข้อดีของต้น วาสนานะคะ คือต้องการพื้นที่ในการปลูกไม่มาก เป็นพันไม้หอมที่ลำต้นตั้งตรง สวยงาม แล้วก็ไม่ต้อง ตัดตกแต่งต้นเลยนะคะ ใบก็ไม่ค่อยร่วงด้วยค่ะ ลักษณะใบของเขานะคะ ลักษณะใบของเขาจะเป็นใบเดี่ยว แตกออกจากลำต้น ใบจะเวียนรอบลำต้นเป็นรูปวงกลมนะคะ ดูต้นนี้แล้วเห็นชัดเจนเลยนะคะ เป็นต้นไม้ที่มีความเชื่อมาแต่โบราณ ว่าถ้าปลูกไว้แล้วจะช่วยเสริมดวงเพิ่มโชคลาภเงินทองเข้าบ้านนะคะ ยิ่งถ้าต้นวาสนาออกดอกด้วยแล้ว จะถือว่าบ้านนั้นมีโชคเลยนะคะ นอกจากนี้แล้วต้นวาสนายังมีสรรพคุณใบนี้สามารถแก้อาการปวดท้องได้ด้วยนะคะ รากก็บรรเทาอาการปวดท้องจากการคลอดบุตรนะคะ นอกจากนี้ยังเป็น ต้นไม้ที่ช่วยดูด สารพิษด้วยนะคะในอาคารบ้านเรือน ถือว่าเป็นต้นไม้ ที่มีประโยชน์มากเลยนะคะ นอกจากการช่วยเสริมดวงเราแล้ว มีใบที่ยาวสวยค่ะ ที่สำคัญไม่ ความต้องการน้ำไม่ต้องมากด้วยนะคะสำหรับต้นวาสนา ไม่ต้องรดน้ำเขาบ่อยค่ะคลิปนี้แม่อิ๋วก็พามาดูต้นวาสนานะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะบายค่ะ